เหตุการณ์ที่
ที่
ที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับดัง
การจัดระเบียบราชการโดยให้กระทรวงทบวงกรมครับ
ได้สองบวกลบลบติดลบแล้วลบอยู่กับเลขห้าใช่ปะ
ครับสวัสดีครับนะครับก็มาพบกับผมนะครับติวเตอร์กูนะครับสำหรับนะครับ วี ซี ดี เตรียมสอบนะครับข้าราชการตำรวจนะครับนั่นก็คือนะครับใน ฉบับนี้นะครับหรือว่าในนะครับการอัด วี ซี ดี คราวนี้ก็จะเป็นนะครับการอัดใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งจะได้มีการอัปเดตข้อมูล ทั้งคำพิพากษาศาลฎีกานะครับทั้งประเด็นที่เคยออกข้อสอบมาบ้างแล้วนะครับก็รวบรวมให้ทันสมัยนะครับเพราะผมก็พยายามติดตามข้อมูลการออกข้อสอบของทางนะครับตำรวจนะครับยิ่งนะครับในส่วนของในร้อยตำรวจเองแล้วนะครับสำหรับที่รับผิดชอบนะครับในนะครับอาญาก็จะเป็นภาคความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์นะครับนั่นก็คือรับผิดชอบตั้งแต่แผ่นนี้เป็นต้นไปนะครับทีนี้ภาคความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์ปกติที่มักจะออกข้อสอบเป็นประจำก็มีฐานลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์กรรโชกฉ้อโกงแล้วก็ยักยอกนี่ก็คือโดยรวมนะครับฐานหลักๆที่จะออกข้อสอบข้อสอบภาคความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์นะครับทีนี้ทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนครับภาคความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์นะครับลักษณะการลงมือกระทำความผิดหนึ่งต้องเกิดจากเจตนา นะครับนั่นก็คือเจตนาตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคสองไม่ว่าจะเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผล นะครับประการต่อไป การที่จะมีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ได้นั้นตัวผู้กระทำก็ต้องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด กล่าวคือ นะครับเราต้องรู้ด้วยว่าทรัพย์ดังกล่าวนั้นเป็นทรัพย์ของผู้อื่น หรือเป็นทรัพย์ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย ดังนั้นหากตัวผู้กระทำ ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบในข้อนี้แล้วเช่นไม่รู้ว่าเป็นทรัพย์ของผู้อื่น หรือเป็นทรัพย์ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยเข้าใจว่ามันเป็นของตัวเองเพราะเห็นว่ามีลักษณะใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกัน นะครับแบบนี้มันก็จะไม่มีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เพราะขาดซึ่งเจตนาเพราะเหตุว่าอะไรครับไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดนะครับมีหนำซ้ำทวนหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการจะมีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ผมบอกว่าต้องมีเจตนาตามห้าสิบเก้าวรรคสอง แสดงว่าภาคความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์หากลงมือกระทำโดยประมาทมีกฎหมายอาญาบัญญัติไว้เป็นความผิดไหมธงคำตอบก็คือไม่เป็นความผิดก็ต้องไปเรียกร้องกันในทางแพ่งเช่นประมาททำให้เสียทรัพย์ไม่ได้มีกฎหมายอาญาบัญญัติเอาไว้เพราะฉะนั้นนะครับต่อให้มีการลงมือกระทำนะครับโดยปราศจากความระมัดระวังและเป็นสาเหตุให้ทรัพย์เสียหายแบบนี้ก็ไม่มีความผิดในทางกฎหมายอาญา ยกเว้นเสียว่า ไปเข้าสู่บทบัญญัติเฉพาะนั่นก็คือประมาทเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ แล้วทรัพย์เกิดการสูญเสียหายขึ้นมา เข้าสู่บทบัญญัติเฉพาะตามมาตราสองสองห้า นั่นก็คือประมาทเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้มีความผิดไหมตอบว่ามีและต้องรับโทษเลยไม่ตอบว่าต้องรับโทษสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะกฎหมายอาญาเขาบัญญัติไว้โดยเฉพาะ แสดงว่าอะไรที่กฎหมายอาญาไม่ได้เขียนเอาไว้หรือไม่ได้บัญญัติเอาไว้ ต่อให้เราลงมือทำมันก็ไม่เป็นความผิดแต่อะไรที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ เราไปลงมือทำ ตรงกับองค์ประกอบที่กฎหมายเขาวางเอาไว้ ตรงนั้นก็เป็นความผิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งครับต้องมีเจตนาตามห้าสิบเก้าวรรคสอง และต้องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคสาม แต่ทีนี้ภาคความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์ มันต้องมีเจตนาพิเศษโดยทุจริตนะครับซึ่งผมวางไว้ให้ในเอกสารหน้าที่หนึ่ง เจตนาพิเศษก็คือเจตนาโดยทุจริตอยู่ที่มาตราหนึ่งอนุมาตราหนึ่ง นั่นก็คือการจะมีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ได้นั้นต้องเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับ ไม่ว่าจะทำเพื่อตนเองหรือทำเพื่อผู้อื่นก็ตาม แต่ทีนี้เจตนาพิเศษที่ว่านี้ต้องกระทำต่อตัวทรัพย์ และทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยค่อยไปดูว่ามันเป็นทรัพย์ที่มีเจ้าของ หรือเป็นทรัพย์ที่เราเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยหรือไม่ทีหลัง ก็เลยมีประเด็นการออกข้อสอบตั้งแต่อดีตไล่เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับข้อสอบของตำรวจก็เลยถามอยู่หลายครั้งหลายคราเหมือนกันว่าแล้วหากมีการกระทำดังต่อไปนี้ จะเป็นความผิดนะครับเกี่ยวกับทรัพย์หรือไม่ ข้อที่เราต้องพิจารณาก่อนนะครับคืออะไรครับสิ่งที่เราลงมือทำมันต้องมีลักษณะเป็นทรัพย์ กล่าวคือเป็นสิ่งที่มีรูปร่าง สามารถทำการจับต้องได้ ทีนี้ก็เลยมีคำพิพากษาฎีกานะครับไล่เรียงกันมาที่น่าสนใจและก็ตั้งเป็นประเด็นในการออกข้อสอบได้เลยก็คือตามเอกสารหน้าที่สอง หนึ่งครับกระแสไฟฟ้า เป็นสิ่งที่สามารถพาเคลื่อนที่ นะครับ จึงถือว่าเป็นความหมายที่เกี่ยวกับตัวทรัพย์ดังนั้นบุคคลใดครับมีการต่อสายไฟฟ้าเข้าไปใช้เพื่อประโยชน์ของตนโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็ถือว่าเข้าข่ายมีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นั่นก็คือการลักทรัพย์ได้ แต่สัญญาณโทรศัพท์ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ โทรศัพท์เนี่ยแยกเป็นสองกรณีหนึ่งก็คือนะครับสัญญาณโทรศัพท์บ้านที่ต่อมาตามสาย เข้าเครื่องรับโทรศัพท์ตรงนี้ก็ถือว่ามีการแปลงจากสัญญาณมาเป็นคลื่นไฟฟ้าแล้ว ดังนั้นเมื่อจัดอยู่ในประเภทของไฟฟ้าจึงถือว่าเป็นสิ่งซึ่งเทียบเสมือนเป็นทรัพย์ ดังนั้นการที่เราลงมือกระทำก็เลยมีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ได้ แต่อีกอย่างหนึ่งซึ่งต้องระมัดระวังเลยครับนั่นก็คือสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ที่อยู่ในอากาศ
ต่อไปความตายต่อไปคือสองเก้าศูนย์ ไอ้สองเก้าศูนย์นี้เริ่มต้นโดยเจตนาทำร้ายเจตนาทำร้ายบวกด้วยความตาย สองเก้าศูนย์คือเจตนาทำร้ายแต่บวกด้วยความตายแปลว่าไม่อยากให้เขาตายที่เขาตายเราก็เสียใจ แต่เจตนาในเบื้องต้นคือประสงค์อยากจะทำร้ายเช่นวิ่งไล่ต่อย นะพอวิ่งไล่ต่อยเสร็จปุ๊บปรากฏมันตกลงไปในน้ำในบ่อน้ำมันว่ายน้ำไม่เป็น ถึงแก่ความตายถามว่าการกระทำและผลนั้นสัมพันธ์กันหรือไม่ ตัวนี้สุดท้ายมีความตายเช่นกัน เมื่อมีความตายแล้วจะเป็นความผิดอาญาสองแปดแปดไหมในเมื่อเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่า มันก็ลงสองแปดแปดมันก็ไม่ใช่ความผิดตามมาตราสองร้อยแปดสิบแปด และเป็นมาตราใดล่ะก็มีข้อกฎหมายกำหนดคือสองเก้าศูนย์ ฆ่าคนตายไม่เจตนา หรืออีกหนึ่งมาตราคือมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองเก้าหนึ่งนี้คือความผิดฐานประมาท เริ่มต้นด้วยความประมาทแต่จบด้วยความตาย เริ่มต้นด้วยความประมาทและจบด้วยความตายก็ถือได้ว่ามีความตายเกิดขึ้น ดังนั้นข้อกฎหมายที่สายสัมพันธ์ได้กำหนดคือสองเก้าหนึ่ง ชื่อฐานคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตาย ดังนั้นพี่ครับ สมาชิก ดังนั้นสิ่งที่ดำกระทำต่อแดงและสุดท้ายมีผลแห่งความตาย มีผลแห่งความตายเกิดขึ้นแล้ว จะเป็นความผิดอาญาในลักษณะใดสมาชิกก็ไล่เลียงข้อกฎหมายเหล่านี้ถูกต้องไหมครับ เออมีสองแปดแปด สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่งนั่นคือจับประเด็นจับหลักเสียก่อน แล้วมาตราประกอบมีไหม มาตราประกอบมีไหมมี สองแปดแปดหากยิงแล้วไม่ตายก็เป็นพยายามตามแปดสิบหรือแปดสิบเอ็ด แปดสิบคือลงมือกระทำผิดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล ถูกต้องไหมครับเอ่อแปดสิบเอ็ดเป็นไปไม่ได้ นั่นคือสายสัมพันธ์และอาจจะมี action เพิ่มที่สองแปดเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่อนุสี่ฆ่าคนตายโดย ไตร่ตรองไว้ก่อนถูกต้องไหมครับ ฝากฝั่งของดำผู้กระทำผิดบ้างมีข้อกฎหมายอะไรมาเกี่ยวข้อง ฝั่งของดำผู้กระทำผิดมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง กระทำผิดคนเดียวก็คนเดียว กระทำผิดหลายคนมีตัวการ ถูกต้องไหมครับ มีผู้ใช้ตามมาตราแปดสิบสี่มีผู้สนับสนุนตามมาตราแปดสิบหกถูกต้องไหมครับ หากกระทำผิดคนเดียวก็ต่อไปสองคนคือตัวการไหม เป็นผู้ใช้หรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ผู้สนับสนุนนี่คือหลักในการพิจารณาในฝั่งของดำไงครับ ถูกต้องไหมครับ เอ่อนี่คือพิจารณาในฝั่งของข้อกฎหมาย พิจารณาในฝั่งของผู้ถูกกระทำเช่นแดง แดงบุคคลที่ถูกดำยิงและฆ่าถึงแก่ความตายนั้นเป็น เป็นพ่อบุญธรรม เป็นพ่อบุญธรรมเขาสอบไง ถามว่าเป็นความผิดตามสองแปดเก้าอนุหนึ่งในความผิดฐานฆ่าบุพการีหรือไม่ ถูกต้องไหมครับนี่นี่คือลักษณะของของการเดินทางของข้อสอบ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด action ที่ดำกระทำต่อแดง action ที่ดำกระทำต่อแดงนั้นสิ่งแรกเราต้องพิจารณาเสียก่อนว่า เจตนาหรือประมาท เจตนาหรือประมาท เมื่อพิจารณาว่าเป็นเจตนาเป็นประมาทเจตนาประมาทแยกได้เสร็จสรรพ หลังจากนั้นค่อยพิจารณาต่อว่าหากเป็นเจตนาแล้วเป็นเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้าย
ต้องหัดนะครับทำข้อสอบเยอะๆนะครับดูโจทย์เยอะๆนะครับดังนั้นเรามาเข้าในส่วนเนื้อหากันดีกว่า ก็คือความผิดเกี่ยวกับในส่วนของอ้างยี่นะครับก็คือสองศูนย์เก้าความผิดเกี่ยวกับซ่องโจรก็คือสองหนึ่งศูนย์ความผิดเกี่ยวกับมั่วสุมก็คือมาตราสองหนึ่งห้า ซึ่งในความผิดพวกนี้ก็คือความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดความไม่สงบสุขกับประชาชนนะครับก็คือความสงบสุขของประชาชนนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของอ้างยี่นั้นก็คือเขาใช้คำว่าสมาชิก นะครับสมาชิก ซึ่งสมาชิกแสดงว่าสมาชิกก็คือมีบุคคลตั้งแต่สองคนนะครับขึ้นไป มีลักษณะที่อะไรครับจะไปกระทำความผิดนั่นเอง ซึ่งตามมาตราสองศูนย์เก้าก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นกรณีสมาชิก นะสมาชิกลักษณะดังกล่าวนั้น ถ้าเกิดเป็นกรณีสมาชิกตั้งแต่สองคนนะครับเพื่อไปกระทำผิด ซึ่งความผิดดังกล่าวนั้นเป็นความผิดนะครับในลักษณะนี้ที่ผิดต่อกฎหมาย นะครับผิดต่อกฎหมาย ซึ่งลักษณะดังกล่าวถ้าเกิดตามมาตราสองศูนย์เก้าในส่วนของความผิดเกี่ยวกับอาญาก็คือความผิดเกี่ยวกับอ้างยี่ นะครับคณะบุคคลใดปกปิดวิธีดำเนินการนะปกปิดวิธีดำเนินการซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นรู้กันเฉพาะในกลุ่มนะรู้กันเฉพาะในกลุ่มและการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่มันผิดต่อกฎหมาย ดังนั้นบุคคลดังกล่าวจึงมีความผิดตามมาตราสองศูนย์เก้านั่นเองก็คืออ้างยี่ ดังนั้นแยกองค์ประกอบก็คือถ้าเกิดเป็นสมาชิกตั้งแต่สองคนที่ปกปิดวิธีดำเนินการอย่างเช่นกรณีที่ A กับพรรคพวกนะครับในกลุ่มนะครับจำนวนเท่าไหร่ครับยี่สิบคนหรือว่าสามสิบคนหรือว่านะครับแล้วแต่กรณี นะครับมีนะครับแผนการก็คือนะครับรู้กันเฉพาะในสมาชิกก็คือวางแผนกันว่าทุกๆวันอาทิตย์นั้น นะครับทุกๆวันอาทิตย์นั้น จะจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์รอบสนามหลวง เพราะฉะนั้น แสดงว่าเป็นการรู้กันเฉพาะสมาชิกเท่านั้น นะครับเพื่อไปกระทำผิดตามกฎหมายและมีลักษณะปกปิดนะครับปกปิดวิธีดำเนินการ ดังนั้นพวกนี้จึงมีความผิดฐานนะครับอ้างยี่ดังนั้นเรามาดูนะครับในส่วนของตัวอย่างข้อสอบในส่วนของหน้าที่สอง เขาบอกว่า พวกจำเลยนะครับชักชวนให้ราษฎรตำบลสาบานตัวเข้าเป็นสมาชิกในสมาคมนะครับซึ่งไม่ได้จดทะเบียนมีวัตถุประสงค์นะครับจะป้องกันการโจรกรรมในระหว่างสมาชิกและคอยช่วยเหลือนะครับพยานหลักฐานเท็จมีเครื่องหมายคมรู้กันรู้กันเฉพาะระหว่างนะครับสมาชิกเท่านั้นดังนี้วัตถุประสงค์ของสมาคมไม่ชอบนะครับก็ต้องขีดก่อนไม่ชอบก็คือเป็นกรณีที่ผิดต่อกฎหมายและการที่เครื่องหมายสมาคมรู้กันโดยเฉพาะระหว่างสมาชิกนั้นย่อมแสดงว่าเป็นกรณีของการปกปิดวิธีดำเนินการ นะครับจำเลยจากพวกจึงมีความผิดฐานอ้างยี่ แสดงว่าสมาชิกก็คือสองคนและการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายไม่ว่ากฎหมายอาญาหรือกฎหมายแพ่งก็เป็นความผิดนะครับส่วนปกปิดวิธีดำเนินการก็คือรู้เฉพาะในกลุ่มบุคคลที่อะไรครับกระทำการกันดังนั้นจึงมีความผิดฐานอ้างยี่ ส่วนประเด็นต่อมาที่เขาจะนำมาเปรียบเทียบกันก็คือกรณีอะไรครับกรณีของซ่องโจร เพราะกรณีของซ่องโจรในกรณีนี้จะแตกต่างจากอ้างยี่ เพราะอ้างยี่จะเป็นกรณีของสมาชิกนะครับสมาชิกจำไว้เลยสมาชิก นะครับตั้งแต่สองคน นะครับและเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย แต่ถ้าเกิดเป็นซ่องโจรนั้นเขาใช้คำว่าสมคบ นะครับสมคบตั้งแต่ห้าคน นะครับอั้งยี่คือสองคน มีลักษณะที่กระทำผิดกฎหมายที่มีลักษณะถาวร นะถาวรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นซ่องโจรนั้นสมคบกันห้าคน เมื่อสมคบกันห้าคนแล้วนะครับการที่จะเป็นความผิดฐานซ่องโจรได้นั้นจะต้องมีลักษณะที่ครบองค์ประกอบความผิดอีกก็คือสมาคมนะครับโทษทีสมคบกันห้าคนเสร็จแล้วเพื่อนะครับ ไปกระทำผิด ในภาคสองนะภาคสอง ภาคสองก็คือตั้งแต่พวกมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดไปถึงนะครับไม่เกินระหุโทษนั่นเองก็คืออยู่ในภาคสอง เสร็จแล้วในภาคสองยังไม่พอครับ และ ต้องนะครับระวังนะครับก็คือโทษจำคุกตั้งอย่างสูงนะครับตั้งแต่ หนึ่งปีขึ้นไป ดังนั้น องค์ประกอบความผิดฐานซ่องโจรในกรณีนี้นะครับเขาบอกว่าจะต้องเป็นการสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป เพื่อไปกระทำผิดในภาคสอง นะเพื่อไปกระทำผิดในภาคสองและนะครับการกระทำความผิดนั้นระวังโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปตามหน้าที่สองครับเขาบอกว่าความผิดฐานซ่องโจรเกิดขึ้นลักษณะดังนี้ก็คือต้องมีสมาชิกตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป มีความผิดที่สมคบในภาคสองและต้องมีอัตราโทษจำคุกนะครับตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำการสมคบกันห้าคน เพื่อจะไปทำการอะไรครับปล้นทรัพย์ บ้านของนายขาว แสดงว่าสมคบกันห้าคนปล้นทรัพย์ความผิดอยู่ในภาคสอง เสร็จแล้วก็ต้องมาดูต่อมาว่าความผิดฐานซ่องโจรนั้นจะครบก็ต่อเมื่อนะครับอัตราโทษที่คุณกระทำความผิดนั้นจะต้องเป็นอัตราโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป แสดงว่าครบในกรณีนี้ผิดฐานซ่องโจรทันที นะฮะซ่องโจรทันที จำไว้เลย ดังนั้นถ้าเกิดครบองค์ประกอบความผิดเมื่อไหร่ผิดฐานซ่องโจรทันทีเพราะความผิดฐานซ่องโจรนั้นเป็นความผิดเฉพาะ ที่ต้องการเหตุการณ์พิเศษก็คือถ้าเกิดเป็นกรณีที่คุณสมคบกันห้าคนเมื่อไหร่ เสร็จแล้วไปกระทำผิดในภาคสองและอัตราโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปผิดฐานซ่องโจรทันทีหนึ่งกระทงก่อน